ลพบุรีจ๋ามียายแลมหรือเปล่านะลุกขึ้นมาหน่อยเลย
ไหนยายแลมไหนยายแลม
นี่ไง อยู่ตรงนี้
ยายแลมไม่มีมีแต่ยายบรรจงคืนนี้
กลับแล้วว่าบรรจง
ไปอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
เอาครับยายบรรจงมาครับ
ยายแลม ตอนเช้าๆผิวขาวตาคมสดใส ฉันจะเอากาวน้องย้อมไฟ อายุแก่ได้ไว้ตามพอดี ก็ถูกตรงใจคงลืมตาไอ้ชัดและเรียงลายไปดูพอดี สลบเงาและทำยามราตรียายแลมโซพี่ก็ออกมาที่ชมรม
ขึ้นเวทีไหม
ชีวิตยายแลมนั้นนะ ก็คุ้มค่าเสียเพลงย้อนมา
แม็กกี้ลูกมะนาว
ไป แต่สู้ตามแก่ยำไกล ก็ดูเชื่อ
โอ้โห
ไม่ได้จังหวะ
อีหนูรอจังหวะด้วย
ไปที่ว่าที่แต่เธอละเองตาลูกใครอ่ะ โอ้ เอวมาลูก เดี๋ยว
ฝากถามน้องเขาที
ทำไม
ว่าเมื่อกี้ท่าเต้นหรือสูบลมยาง
นี่เดี๋ยวเจอท่อนนี้ไปเป็นไง
อ่าฮะ
ขอดูเอวหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ ชื่ออะไรนะ
มะลิค่ะ
มะลิค่ะ
หนูมากับใครคะ
มากับใครเอ่ย
กับแม่ค่ะ
คุณแม่กับคุณพ่อ
แม่อยู่ไหน
แม่ไม่รู้ไปไหนแล้ว
พ่อกับแม่หนูเป็นอะไรกันคะ
เอาแล้ว พ่อกับแม่เป็นอะไรกันคะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่
เออ
สรรหาถามซะด้วย
มาสอน อ่ะเดี๋ยวขอดูเอวหน่อยได้ไหมคะ โอ้
โอ้โห แม่ หลานลุงยะ
เดี๋ยว
โห
กูดู รับรางวัลก่อน
รับก่อนรับก่อนรับก่อน
เอาค่ะรับตีนี่รับรางวัลเลย
นี่ใช่พ่อหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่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 
อ๋อ
คนไหนแม่ เฮ้ยอย่าขโมยตังค์ลูกนะแม่
เฮ้ย
แม่
อ๋อ
ชอบท่าเมื่อกี้มากเลยอ่ะ
ขออีกรอบขออีกรอบ
อีตอนที่กำลังจิกหน้าเมื่อกี้
แม่
ได้เลย
รางวัลจากป๋าชัย
น่าจะเอาลูกพี่ยะมาด้วย
อ๋อไม่ได้เรียนหนังสืออยู่เมื่อกี้แม่ผมสอนเมื่อกี้เนี่ย
อ่ะ มาตรงนี้หน่อยลูกมากลางๆเลย มา โอ้
โอ้โห
โอ้ ละน้อยยายแลมน้อยจ๋าขอดูเอวหน่อยจ้า โอ้น่ารักมากเลย
เต้นยังไงให้ได้ทิป เหมือนไอ้คนที่แล้วเลยวะ ครอบครัวบันเทิง
เอ๊ะและแก
เดี๋ยวมา
สีขาวเมา คนเดียว เมาละ ที่ลง เอาวางที่ลง
โอ้
ไม่ได้ ไม่ได้ดู แต่ละโชยังหาดูกันไม่ได้
สูง
แต่แฟนกันแล้วเดียวกันพาแต่ดูก็มาที่งานกระท้อนที่ดูอยู่
ดูได้เลย
โอ้โหเซ็กซี่จังเลยลูกสาว
แม่สอนมาดี
ไอ้หนูผู้ชายช่วยมานี่เร็ว มานั่งบนเวทีดีกว่าเร็วๆมาไหม ไอ้หนูนั่นแหละ เฮ้ย เอ๊ะแกแล้วแกแล้ว ผมยาวสีขาวเกาจัง หมดเลี้ยวแล เมาลังที่ลงไปนั่งก็ไม่เอาใจ ไม่ได้ ที่ต้องใช้ใจ ตั้งแต่เราโต
แม่ทรมานดีเหลือเกิน
ไม่ได้ แต่แฟน
ลมเต็มร้อย
แต่ดูน้องที่วัดยาทองสูงโอ้โหแม่สูงเขาเลย
นี่
เอวมาลูกสาวเอว เออ เฮ้ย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  เอาอีกเพลงนึงได้ไหมอีกเพลงนึงได้ไหมจ๊ะ
เอาอีกเพลงลูกอีกเพลง
ได้เลยเด้อ เฮ้ยเฮ้ย ลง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  ใส่ตัวถูกสาวห้างสูงสาวได้ทอง อยู่ใต้ในงาม
ชอบท่านี้มาก
รักคือสัจจะทุ
ทั้งเพลงมีอยู่ท่าเดียว
อยู่ในสุขภาพแต่ละมา
ข้างล่างเต้นตามหมดแล้ว
โมสีนาโมโมสีพ่อแก่เจ้าแล้วแต่สีเหตุกันลงก็พออยากให้ทุกไปฝังใจ ให้สุขใจสักแม่มาเด้อซ้ำไว้ได้คือสวรรค์วันไหลคนไหนเด้อยามเธอมีแห่ที่น้องอายเด้ออยากเธอกอดกันกับเธอ
มอบเงินรางวัลให้น้องได้นะ
ที่เคยตอนเศร้าตอนแล อายเด้ออยากเธอคือสวรรค์เธอ เอ้ยเสียงอายเบาๆ เด้ออายามเธอมีแห่เจ้าบ่าวเธอจากหน้าตาก็รอตาหลังเข้ากับใจทองรักมันบ่บ่คือกันบ่ก้อยมันก็เรียกไว้ ให้ลงมานั่งตามบ้านเราละก้อยบ่มียังให้เรา
เล็กกล้องหน่อยลูก แม่หรือเปล่านะ
ที่สอง มือแรกมีละครสู่รถหาทางการแสดงกินแล้วมันจะซ้อนแต่กินแล้วมันจะสำแรงใจ
ครอบครัวบันเทิง
แต่กูมีแห้งแต่กูมีให้ยามเด้อไอได้เด้อคือสวรรค์เรามีไว้เด้อไอได้เด้อยามเธอมีที่ทอดไอได้เด้อยามเธอกอดกันกับเธอ ให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล เออไอเด้อยามเธอเคยสวัสดีเธอ เอิญสื่อไอเบาๆแน่เด้ออายามเธอมีแหงเอวมาจ้าลูกสาวจ้า โอ้โห
แม่พาอะไรไปฮะ
โอ้โห ทำแม่จริง ที่นอนไอเด้อยามเธอกอดกันกับเธอ ให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอิญอายเด้อยามเธอเคยสวัสดีเธอ เอิญสิอายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเจ้าบ่าวเธอหน้าตาตาก็ลองตาหลังเขาของใจมันก็เป้าบอกคือกันบอกก้อยมันก็เรียกไว้ ให้ลงมานั่งตาบัวบ้านลำบ่ได้บ่มีอยากให้เราแต่ที่ตาเจ้าว่าที่เขามาใจ มือแรกมีละครสู่รถหาทางการแสดงที่ตอนเจ้าจะซ้อนกินแล้วถึงมันสำแรงใจ แต่กูมีแห้งแต่กูมีให้ยาเด้อไอได้เด้อคือสวรรค์เราไว้
ถ้ามันรวมตัวกันในขนาดนั้น
เด้อยามเธอมีที่นอนไอเด้อยามเธอกอดกันกับเธอ ให้คิดฮอดเมียเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล
เสื้อเขียว
เออไอเด้อยามเธอเคยสวัสดีเธอ เรียกชื่อพี่เบาๆแน่เด้อยามเธอมีแห่ เอิญแม่พี่เบาๆแน่เด้อยามเธอมีแห่ ขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย100นี่หาร10 คนนะ
อ่า
โอเคไหมโอเคไหม ยังอีก
ยังอะไร
ยังไม่ลงเวทีอีกขอบคุณครับขอบคุณสาวน้อยด้วยนะครับน่ารักมากเลย
อ่ะเดี๋ยวไปรับรางวัลจากคุณตาอีก
หนึ่งช่วงวันมาตรงนี้กับพวกเราทรายทองจากจังหวัดชัยนาทด้วยกันนะครับผมกับค่ำคืนนี้ศิลปินของเราจะเจอแน่นอนกับคุณ
ครับผม เฟิร์สพรชิตาเนี่ย
จ้า